อยากเป็นนักร้องคือกันเลยนี่ ไป เอามาเอาสารแน่นอน
แม่หน่อยได้มาละไก่
อยู่ดีๆเด้อ
ไก่เงินไก่ทอง
คนมักเลี้ยงไก่คือบ่ คือบ่
ไก่เงินไก่ทอง ไก่ช้างม้า มาแล้วครับ
อุ้ยไก่ตัวนี้สีนี่งามแฮง
ค่ะแม่
แล้วก็ ส่งให้ เราเรียกนั่ง
แม่ไปเต้นสิไปนะ ดูหิว
มีหลายอย่างให้เลือกเนาะอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็ที่หลังตัว
อันนี้แบบบ่ยอม
มีเบิดเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
มีดิปู่กับย่าตากับยายก็มี กุมารทองก็มีอีก มีครบหมดเลยอยู่นี่
กุมารทองบ่ได้ใส่ดอก
ใช่
มีแต่ปู่ตายายตัว
มีแบบนี้นำนี่ แล้วก็นางรำ เห็นมันซื้อไปอยู่ แต่ว่าเอานั่นล่ะนางรำ
เอาตามเพิ่นบอกนั่นล่ะ
โอ้ยเมื่อย
โอ้หลายอย่างเลย มีทุกอย่าง
โอ้ยซีเป่าได้นิดเดียวนึง
เอาแม่หน่อยไปใส่
อุปกรณ์การเกษตรก็มีบ่
เอาไปหน่อยเหรอ
อุปกรณ์จัดสวน
เอาแม่
นี่น่ารักเนี่ยมันไม่ค่อยไปออกไปเอง นี่
อุ้ยคือตาหักเนี่ย
จะไปเฮ็ดหยังล่ะน้อยๆ
เอาไปจุดเทียน
มันตาหักแม่
โคเงินโค ผักบุ้งที่ทอง บอกนี้จะนี่นะ
แม่เบิ้ง
หน่อยแม่ ไปคิดเงินเลย
อุ้ยหน่อยอีหลี
ไปไป
ตุ๊กตูนนี่หน่อยเหีย
นี่นะแม่มวนอ่ะทั้งเครื่อง
แม่ค่ะ
อะไร มวน
สองหนูบอกไปแล้วแต่ว่ามันเป่าไม่ได้
เอามันเป็นกังหันลมเอาไปตั้งแล้วเวลาลมมันมามันก็จะหมุน
เอาบ่
แต่เราไม่เข้าอยู่ว่าฉันแล้ว
ขยัน
มีทุกอย่างเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
อุ้ยแม่ครับกับหมี
หางนกยูงก็มีตัวนี้
มี แม่ครับแม่ข้ามแล้วหมีเนี่ย
อุ้ยที่แต่งต้นไม้แม่ฮะ
โอ้ยอันนั้นค่อยมาเบิ่งใหม่ เอาของไหว้ศาลให้แล้วก่อน
เขาซื้ออันนี้ก่อนเดี๋ยวบอก นี่ เขาจะไปถึงไหแม่งอยู่
ของป้าเด้อนั่นของบ่อป้าเด้อน่ะ ตู้ป้าเด้อ
สี
นี่เลือกหลายอย่างเลย ไป
อนุสรณ์โดยังไม่ตายต้องมีอนุสรณ์
โด
ก็
โด โดกับดีดีบ่สอง
รุ่นนี้ดีนะ
เออสองอันเลยตัวนี้
รุ่นนี้ดีนะ
ไม่ฮัก
ไม่เปลืองข้าวเปลืองน้ำใช่
โดกับดีดีบ่
จุกจิกได้นี่
ลูกดีเออลูกดีก็มีนี่ว่ะนี่เด็ก
เอาแน่เอาแน่
ลูกดี
เนี่ยถึงเวลาเอาไอ้พวกนี้เอาไปจัดสวน
แม่ฮะมันน่ารักจริงๆเลย
จัดสวน ใช่ใช่เอาไปจัดสวน ตอนจัดสวนนี่แหละ
คนมาเบิ่ง
สนุกสนานเลยแหละ
มีหอดข้าวโพด
ต่อไปซื้ออย่างอื่นมันสิปิดก่อนบ่ทันไป
นี่ฮะตู้ พ่อ
เดี๋ยวเขาสิปิดก่อนเลยร้านอื่น
โอ้ยกำลังย่างเบิ่งมันอยู่
วิ เตาท้องก็มี
เตาทองคำ ย่างบ่ทั่วหลายอย่างครับมื้อนี้
ปะ
แขก็มี
ไม่อันนี้มันเอาไปจัดสวน
แม่จะเอาอย่างควาย
ว่าไอ้กบ
มีฮอดกบตัวนี้
โอ้ควายอย่างนี้
กบคือตัวของแท้เลยนะ
แม่ดูลิงมันจุบกัน
แม่กับลูก แม่กับลูก
เอาแม่ฮักว่าแม่เป็นลิง
มื้อนี้หยุดมื้อหนึงครับ มื้อนี้หยุดมื้อหนึง
ของ
ครับ
พี่แยก
อันนี้ของพี่
ว่าจะอยู่ไกล
บ่ครับมื้อนี้มาแต่อุดรเมื่อวานก็หยุด
พี่สแกนไหนเอ่ย
แม่ฮักจ่ายเลย
300
จ่ายนี่ก็ได้
ไม่อันนี้ของแม่ฮัก
โอเค
เดี๋ยวจะไม่ได้มันจะแย่ง
อย่ามาแย่งแม่หน่อยนะ
นั่นกันแย่งใช่
เป็นตัวไหน
บ่ค่อยหนักดอก
นี่ แม่หน่อยแย่งกัน
ย่างบ่ทั่วครับมื้อนี้ มีหลายอย่าง ย่างเล่นก็เพลินดีเนาะ
ไปใส่ต่อ
เพลินดีว่ะมีของหลายอย่างให้เบิ่ง
เอาไปใส่ต่อ
แต่แยกก่อน
ไปซื้อ มันมีอีกหลายอย่างอยู่
ไม่แต่มันก็ไม่เกี่ยวเนี่ยไม่เป็นไรสแกนแป๊บเดียว เอาแต่นี้จะไปไง
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับมื้อนี้ก็
สแกน
เป็นมื้อวันหยุด
แกงไม่หน่อยก็ได้
บอ
หยุดเดี๋ยวไปสแกนเอง
ซื้อของมา
อยู่ตรงนี้นะ
ไป
อยู่ตรงนี้นะ
ขึ้นศาลปู่ตาบ้านหนองคูครับมื้ออื่นครับ
หยุดนะ นายจะรูดขอถ่ายรูปเนี่ยจ้า
มา
ขอถ่ายรูปเนี่ย
พี่น้อง FC ก็
จ้าเลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
มันคือยังจ้ะ
เป็นเยี่ยมก่อนครับ
เอาไปโยนลงบ่อเพื่อ
แมนครับ
ให้มันเป็นหยังจ้ะ
บำบัดน้ำเสียให้มันอันนี้
โอ้เอกเอาบ่อเอาไปโยนลงบ่อเฮา
บ่ได้
บ่อปลาน่ะ
โอ้ยมันบ่ได้บ่เฮามันบ่ใหญ่เขา
มันบำบัดน้ำเสีย
บ่
ปะ
แม่ฮักกินไหมขนมเนี่ย
แม่ไหน อันไหนกินด้วยกันนะ
ไม่ แม่หน่อยให้เกียรติแม่ฮัก
ไม่แม่ฮักเป็น
คนละบาทจ้ะ
ต้องสอนค่ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
แม่ฮัก
ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
2,000เท่าไหร่นะ
2,000
ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ